สวัสดีเหล่าพ่อมดแม่มดหัวใจ Roblox ทุกคนกันด้วยนะครับ ผมมีนามว่าด็อกเตอร์เอนโซพ่อมดจอมพลังแห่งดินแดน Roblox ก็ในวันนี้เนี่ยเกมเขามีอัปเดตมานะครับ ถ้าสังเกตดูเนี่ยมันจะมีน้อยมากเลยนะ แต่ความจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีแค่นี้นะครับ เพราะว่ามันมีบางอย่างในแผนที่ได้เปลี่ยนไปนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับผม เอาละครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปไขปริศนาลับของเกม Wacky Wizards นะ ซึ่งผมเนี่ยบินไปเจอโดยบังเอิญนะครับผม ก่อนอื่นเนี่ยให้คุณผู้ชมมาตรงรถไฟตรงนี้นะครับ แล้วบินลงไปเลย จะเจอป้ายเล็กๆตรงนี้นะครับ ที่แปลเป็นไทยแล้วมันจะแปลว่า ถ้าพวกมันไม่ถูกปราบหรือถูกกำจัดนะครับ เกมจะถูกลบ ซึ่งพวกมันในที่นี้เนี่ยผมคิดว่ามันคือตัวดัมมี่นะครับผม ส่วนปริศนาอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ให้คุณผู้ชมย่อลงนะครับ มันจะมีอยู่สองช่องตรงนี้นะ ให้คุณผู้ชมบินขึ้นไปตรงช่องซ้ายมือเลยนะครับ มันจะมาโผล่บริเวณใต้ที่เราปรุงยากันนะครับ สังเกตได้จากข้างบนนะครับ จะเป็นสีเขียวๆนะ แล้วคราวนี้เนี่ยก็ให้คุณผู้ชมเลี้ยวซ้ายมาตรงนี้นะครับผม จะเจอป้ายสีขาวๆที่มีแต่เลขหนึ่งกับเลขศูนย์แบบเยอะมากเลยนะครับ ซึ่งมันเป็นคำใบ้ของเกม Wacky Wizards นะครับ ตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นโค้ดภาษาคอมพิวเตอร์นะครับ แต่มันไม่ใช่นะครับ มันคือภาษา binary นะครับ ซึ่งผมเนี่ยเคยศึกษาเมื่อ หนึ่งถึงสอง ปีที่แล้วนี่แหละ แล้วตัวเลขพวกนี้มันแปลว่าอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปหาคำตอบด้วยกันนะ ตอนนี้เนี่ยเราได้ตัวเลขมาแล้วใช่ไหมครับ ให้เราเขียนไปใน Google ว่าแปล binary แล้วก็เข้าเว็บแรกเลยนะครับ มันจะมีสองช่องให้เราใส่ข้อความนะครับ ให้เรามาช่องที่สองตรงนี้นะครับ แล้วก็ Ctrl V ไปเลย แล้วก็ binary เป็นข้อความนะครับ กดแปลนะครับผม ซึ่งถ้าแปลข้อความออกมาแล้วนะครับ มันจะแปลว่า ฮ่าฮ่าฮ่าคุณคิดว่าคุณฉลาดงั้นหรือ เวลาเท่านั้นที่เป็นตัวพิสูจน์ หลังจากที่ผมมาเจอข้อความนี้นะครับทำให้ผมคิดว่าเจ้าตัวดัมมี่เนี่ยอาจจะเป็นแค่ลูกสมุนนะครับ เพราะว่าดัมมี่เนี่ยถ้าแปลเป็นไทยแล้วนะครับ จะแปลว่าหุ่นเชิดหุ่นจำลองหรือของหลอกตานั่นเองนะครับ และการที่มีอุโมงค์อยู่ใต้ดินบริเวณที่เราปรุงยากันนะครับ มันเหมือนเป็นคำใบ้หนึ่งนะครับ ว่าสิ่งที่พ่อมดออสกวาเนี่ยและพยายามปกป้องเราจากโลกภายนอกตามเนื้อเรื่องของเกมเนี่ยกำลังจะโผล่ขึ้นมาจากพื้นดินนะครับผม คราวนี้เนี่ยนะครับเราลองมาสำรวจอุโมงค์นี้กันนะครับ ว่ามันมีอะไรไหมนะเผื่อว่าเราเนี่ยจะเจอเบาะแสที่มันสำคัญนะครับผม แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมเห็นว่าตรงนี้มีห้องหนึ่งนะครับ ตรงนี้มีอะไรไหม ไม่มีนะครับผมเป็นห้องสี่เหลี่ยม เอ๊ะ เดี๋ยว ตรงนี้มีทางลง โอ้ ไม่มีอะไรนะครับผม มันเหมือนว่าเป็นแค่ทางเข้าทางออกอีกทางหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ เราออกจากห้องนี้แล้วเราไปหาอีกห้องหนึ่งแล้วกันนะ เดี๋ยวเราลองมาดูมุมนี้บ้างนะครับ เผื่อว่าจะเจออะไรนะ เอ๊ะ เหมือนว่าจะมีนะครับผม ตรงนี้เป็นลาวากันเลย ลองเดินไปก่อนนะครับ เหมือนว่ายังเข้าไปได้อีกเรื่อยๆนะ ว้าว ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่เราทำ quest นะครับ ที่ว่าเป็นเลือกฝั่งพ่อมดหรือแม่มดอะนะ น่าจะใช่นะครับ เพราะว่ามันมีบล็อกสี่เหลี่ยมพวกนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองเดินสำรวจเข้าไปข้างในอีกนะครับ ถ้ามีกระป๋องถั่วตรงนี้เนี่ย ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นใต้ภูเขาไฟนะครับผม ถ้าบินขึ้นไปข้างบนเนี่ย น่าจะเป็นในถ้ำนะครับผม ห้องนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ เราบินออกไปกันดีกว่านะ เอาละครับ ต่อไปเนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมไปดูเจ้าตัวดัมมี่นะครับผม ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมเห็นมันมีแค่สองตัวนะครับผมนี่สองตัวนี้นะครับ แล้วถ้าบินมาอีกนิดนึงเนี่ยไม่มีตัวนี้ด้วยนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าทำไมมันมายืนอยู่คนเดียวตรงนี้นะครับผม และผมเนี่ยก็ได้บินรอบดูทั้งเกาะแล้วนะครับ เหมือนว่ามันจะมีแค่สามตัวเองนะ ถ้าใครเจอเพิ่มตรงไหนเนี่ยผมฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอหน่อยนะครับ และไอเทมอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ซึ่งผมเพิ่งสังเกตเห็นเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่ามันมานานหรือยังนะ คือเจ้าหินตรงนี้นะครับผม คือจัสตินนะครับ เราลองเอาจัสตินไปปรุงกันดีกว่านะ ใส่จัสตินไปเลยนะครับผม แล้วก็ spawn ออกมานะครับ ดื่มครับผม นี่นะครับนี่คือโฉมหน้าของคุณจัสตินนะครับผม ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันมีมานานหรือยังนะครับ ถ้าใครรู้เนี่ยฝากคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับผม อ่า เดี๋ยวก่อนนะครับผมเกือบลืมโหวตป้ายตรงนี้ไปเลยนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมขอเลือก เอ็น พี ซี แล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้ามี เอ็น พี ซี แล้วเนี่ยมันอาจจะมีหมู่บ้านตามมานะครับผม ซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่คนสร้างเกมเขานะ เอาละครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็หมดเวลาแล้วนะครับ และช่วงนี้เนี่ยอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยคุณผู้ชมก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตนเองด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม